ว้าวความรู้สึกที่เปิดไหล่นี้ช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ไหล่ทั้งหมดถูกเปิดออก เพื่อนที่ชอบหลังค่อมเหมือนฉัน มันเป็นฤดูร้อน เป้สะพายหลังแบบเดิมๆนั้นอับชื้นและร้อนเกินกว่าจะใส่ออกไปข้างนอกได้ ช่วยคุณหาอันหนึ่ง สายสะพายแบบเปิดเหมาะสำหรับฤดูร้อนมากกว่า นี่ไง แค่ดึงขึ้นแล้วถอดออก ไหล่ทั้งหมดถูกเปิดออก การออกแบบสายสะพายไหล่ให้กว้างขึ้น จะได้ไม่บีบรัดไหล่และรักแร้ของเรา ยืดหยุ่นมากเช่นกัน ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงสามารถสวมใส่ได้ หลังจากออกไปข้างนอก คุณยังต้องการที่จะรักษารูปร่างให้ดี ไม่มีปัญหาเลย ชอบก้มดูโทรศัพท์อยู่เสมอ ทำให้คอเอียงไปข้างหน้า จากนี้ไปรีบแก้ไขท่าทางของคุณซะ ใช้เท้าของคุณทุกวันเพื่อปรับปรุงรูปลักษณ์ของคุณ ปกป้องเอว ทรงตัวกลับ การเปลี่ยนแปลงก่อนและหลังเปิดไหล่และหลังสวยเห็นได้ชัดเจนจริงๆ เปิดไหล่และยืดหลังให้ตรง ตอนนี้ฉันพกติดตัวไปด้วยเมื่อฉันทำงานและทำงาน เพราะผมมักจะเข้าใกล้คอมพิวเตอร์มากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว เพียงแค่นำติดตัวไปด้วย สะดวกสบายมาก ฉันรู้สึกว่าร่างกายของฉันรู้สึกสบายโดยเปิดหลัง และราคาก็น่าทึ่งมาก